กินเนาะ
สิงโตคันคิง <laughs> สิงโตคันคิง
อาบน้ำเดี๋ยวมัน
<laughs> บ่อาบดอกมันหนาว
มันอาบไม่ได้เดี๋ยวมันหนาวไปนี่แรงนะ
บ่ต้องเอาเอาน้ำมาตากแดดไว้
ถ้าน้ำอุ่นมันจะอาบได้อยู่
เอาน้ำมาตากแดดไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะตั้งไว้สองถังดำตัวนั้น โอ้บักหลาคันคิงบ่บักหลา <laughs> หรือคันขนสิงโต <laughs> โอ้ย โอ้ย สั่งเด้มากเอ่ยมากเอ้ย อืม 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 เออ พอจะก่อไฟปิ้งปลา วันนี้แลนด์มาร์คจะกินปิ้งปลาเนาะ สิงโตเอ้ย สิงโต อือ เอ้า โอ้ย มันเป็นจั่งใดบักหล่า มึงสาดพิษหน้าบักหล่านั่นน่ะ หึ ดังบ่เย็นดอก เอ้า หึ มีการคำราม อีก มา เวลาคำรามเฮ็ดหยังวะ หึ หลาหิวข้าวแล้วบ่ โมงครึ่ง
ไม่แห้งไม่แห้งแล้ว
หึ อะไร หึ บ่ต้องคั่วแม่นบ่ปลา ปิ้งเบิดเลย
บ่บ่จ้ะบ่คั่ว มันจะว่าดีเกลือเลยแซ่บปลาเขาสดๆปลาหมูมันแซ่บ
ก็สิบ่ล้างก่อนบ่
ล้างน้ำเฉยๆแล้วก็อุ่นปิ้งเลยอร่อย อยากเลยแต่นั่นเดียว ยังกินอยากกิน
หึแลนด์มาร์คอะจุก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  อะจุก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  อะจุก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 